ก็กล่าวสวัสดีทุกคนนะผมก็วันนี้กับช่อง SesunaTV นะผมโย่ ก็วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการฟาร์มเลเวลนะจาก หนึ่งถึง สองพันสี่ร้อย ด้วยเวลาไม่ถึงหนึ่ง วันนะฮะ ก็ จะเป็นยังไงนะทุกคนก็ ไปติดตามรับชมกันเลยนะครับผมก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมก็ผมตั้งใจทำคลิปนี้มากเพื่อจะแบบให้ทุกคนมี แบบสู้กับคนอื่นได้นะก็ เป็นไงไปดูกันเลยครับผม ขั้นตอนแรกนะผมให้ทุกคนเอ่อ วิ่งมาฟาร์มตรงนี้นะ ให้ทุกคนฟาร์มให้ถึงเลเวลยี่สิบห้านะวิธีการฟาร์มนะก็คือต่อยนะ ต่อยไอ้พวกนี้ห้าตัวมาเรียงกันนะเป็นสูตรผมเลยไม่รู้สูตรผมไหม <laughs> ก็ ต่อยแล้วก็กดตัว Z ทำเป็นการปล่อย skill นะ ก็ทำอย่างนี้เลยนะผมตอนเลเวลยี่สิบห้า ผมเดี๋ยวผมขอเร่งความเร็วคลิปเพื่อให้คลิปมันไม่ยืดเยื้อนะฮะก็ ไปกันเลย ก็ตอนนี้ผมก็เลเวลยี่สิบห้าที่แล้วนะครับก็อาจจะเกินมาเลเวลหนึ่งก็เป็นยี่สิบหกนะ ต่อไปนะผมก็ ผมจะให้ทุกคน เออกดผิดนะฮะ ให้ทุกคนกดมาที่การตั้งค่านะจากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะฮะ ให้ทุกคนใส่โค้ดในนะผมผมจะแปะเป็นรูปนะฮะเอ้ยเป็นคำให้นะฮะก็ใส่ไปแล้วก็คนก็ได้มาหนึ่งล้าน บาทจาก หนึ่งพัน gem นะให้ทุกคนนะฮะ ไปฟาร์มต่อ จริงก็จะมาสุ่มเผ่ากันนะผมใช้แค่สองร้อยห้าสิบเอง ผมได้เผ่าเป็นสกายเปียนะฮะ ก็จากนั้นทุกคนฟาร์มต่อเรื่อยๆนะจนเลเวลถึงห้าสิบนะผมก็ จะเป็นเอ่อให้ทุกคนสามารถ เอาไปสุ่มผลปีศาจได้นะฮะก็ผมขอเร่งความเร็วคลิป ในขณะที่ผมฟาร์มนะถึงเลเวลห้าสิบไปเลยนะครับทุกคน ก็เป็นการเร่งที่ความเร็วมากนะครับความเร็วสูงกว่า The Flash นะก็จากนั้นทุกคนวิ่งมานะมาตรงนี้นะก็ทุกคนจะสามารถเลือกสุ่มอะไรก็ได้นะแต่ว่าผมจะใช้เอ่อเป็น มาดีกว่าเก็บไว้ดีกว่าเอาเป็นเงินสุ่มดีกว่านะทุกคน จากนั้นสุ่มเลยนะฮะ ได้ผลอะไรก็ได้ครับไม่เราไม่จำเป็นต้องใช้ผลเลย ผลแดงด้วย โอ้ my god ก็ นะครับ ผมจะเก็บทุกคนนะฮะผมก็จะลองเอ่อกินผลแดงนั้นจะเป็นผลดอชนะถ้าจำไม่ผิดเป็นผลแบบ ของคาตาคุรินะฮะ ก็ขออนุญาตเก็บผลแป๊บหนึ่งนะครับผม ก็เก็บไวเหมือนโกหกนะฮะ ก็ผมก็กินเลยนะ ผมก็เป็นผลของคาตาคุริหรือว่าผลโมจินั่นเองนะครับ แล้วก็ไม่แน่ใจว่ามันวิ่งบนน้ำได้ไหมนะ ก็เอ้ยวิ่งได้นะทุกคนก็วิธีต่อไปผมก็ให้ทุกคนน่ะ มาวิ่งมาดูตรงกลางแมปของอันนี้นะก็จะมีแผ่นเขียนอยู่ข้างบนนะตอนที่ผมอยู่ในเซิร์ฟวีนะฮะก็เนี่ยครับมันจะเขียนข้างบนว่าเอ่อ Meme Beach นะฮะก็ก็คือเจ้าทะเลนั่นซึ่งจะเป็นเอ่อเป็นพวกแมวสามตัวนะฮะแมวหมาอะไรว่ามันเป็นตัวมีมครับ จะเกิดนะฮะ จากนั้นทุกคนให้ทุกคนน่ะ ออกจากเซิร์ฟส่วนตัวเลยนะฮะออกไปเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไปตอนเข้าเซิร์ฟธรรมดาผมให้ทุกคนเข้าเซิร์ฟธรรมดานะครับผม ก็ตอนนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟธรรมดาแล้วนะครับ ทุกคนก็ ให้ทุกคนมาดูนะฮะว่าตอนนี้มันเหลือกี่นาทีแล้ว อันนี้เป็นเซิร์ฟธรรมดานะผม เซิร์ฟทั่วไปเนี่ยครับ อันนี้ในอันนี้จะเหลืออยู่สิบสามนาทีกับยี่สิบ ยี่สิบกว่าวิครับอ่ะถึงมันจะเกิดนะ ผมนะอยากให้ทุกคนนะครับ สุ่มไปเรื่อยๆนะฮะจนกว่าจะเจออันที่เวลาน้อยๆนะผมก็ขออนุญาตตัดไปหาตอนเวลาน้อยๆเลย ไปกันนะก็อันนี้ก็เจอแล้วนะครับผมเวลาน้อยๆก็จะอยู่ อันนี้จะอยู่ที่ประมาณเจ็ดนาทีนะฮะเจ็ดนาทีกว่าๆก็ให้ทุกคนรอจนมันเกิดนะ ซึ่งในช่วงเวลานี้นะผมก็ผมอยากให้ทุกคนนะฮะไปฟาร์มตัวไปฟาร์มไว้นะครับ ฟาร์มเอ่อฟาร์มพวก monster อะไรพวกนี้ไว้นะฮะเพื่อที่จะแบบให้มันตีแรงขึ้นคือถ้าทุกคนอะความเอ่อแรงหรือว่า damage ไม่พอนะก็จะไม่ได้ของนะครับ ก็ผมให้ทุกคนไปฟาร์มทิ้งไว้เลย อย่างน้อยก็ประมาณสักได้เวลสักประมาณร้อยร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบก็ได้นะผมก็ฟาร์มไม่ถึงยี่สิบนาทีหรอกครับ ก็คุ้มอยู่ จากนั้นนะผมก็ให้ทุกคนอะอัพเป็นผลนะครับ ใช้ผลปีศาจนะฮะ หรือว่าจะใช้สำหรับคนที่อยากใช้ต่อยใช้อะไรก็ได้นะครับผมก็ อันนี้ผมก็มาตีเล่นๆนะครับก็ดูนะครับว่าถ้าเอ่อ damage ไม่ถึงมันจะไม่ได้อะไรนะครับ ทุกคนต้อง damage ถึงด้วย ซึ่งวิธีการ damage ถึงก็คือต้องอัพให้ทุกคนตีแรง ตีแรงๆเลยนะครับผมก็จะช่วยให้เรามีโอกาสได้ อี เอ็กซ์ พี มากขึ้นนะครับ ก็ผมขออนุญาตตัดไปตอนเอ่อที่เจ้าทะเลเกิดนะครับผมก็ไปเจอกันเลยนะผมว่ามันจะเป็นยังไงนะเจ้าทะเลจะเกิดส่วนไหนของ map มั่งเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับผมไปกันก็ตอนนี้เหลือเวลาอีกเอ่อสิบเจ็ดวินาทีนะผมก็ที่เจ้าทะเลจะเกิดนะ ก็ผมได้ไปเอ่อเปลี่ยนไปสุ่มผลมาใหม่นะก็ได้เป็นผลเอ่อไอซ์นะครับหรือว่าผลน้ำแข็งนั่นเอง Ice Power นะฮะก็เรานะอีกสี่ สาม สอง หนึ่งนะฮะมันจะขึ้นกลางหน้าจอนะครับว่า Meme Beast has spawned in the sea นะฮะก็ให้คนบินหาเลย หรือไม่ก็จะเจอเกิดอ๋อเนี่ยครับอยู่แถวนี้นะครับอยู่ข้างเกาะเลยหุ้ยโคตรโชคดีเลยทุกคน จากนั้นนะครับ ให้ทุกคนมาตีเรื่อยๆนะ ตีมันนะครับจน damage อย่างน้อยก็ขึ้นสักประมาณหมื่นสองหมื่นก็ยังดีนะครับผม แต่อันนี้ผมขึ้นแค่ร้อยกว่าไม่น่าได้ของอยู่แล้ว ก็อยากให้ทุกคนเอ่ออันนี้ผมไม่ได้อัพเป็นผลปีศาจไปนะผมผมจะเป็น power นะครับผมใน stat อยากให้ทุกคนอัพให้ได้สักห้าร้อยก็พอ damage จะได้ขึ้นเยอะๆหน่อยนะฮะ ก็อันนี้ผม damage ขึ้นมาเพราะว่าผมไม่ได้อัพนะ ก็ ขอตัดไปตอน ตีเสร็จเลยนะว่าถ้า damage ไม่ถึงมันจะขึ้นยังไงนะฮะ เจอกัน ก็นี่นะผมก็ถ้าเรา damage ไม่เพียงพอก็จะขึ้นอย่างนี้ผมก็ notch out damage นะฮะ ก็ผมแนะนำให้ทุกคนเอ่อไปอัพ พวกผลนะฮะให้ตีแรงขึ้นนะผมก็ ผมจะ ไปตีดูนะว่าถ้าตีแล้วได้เลเวลหรือได้ เอ็กซ์ พี ขึ้นมาเนี่ยจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมขอเข้าอีกรหัสหนึ่งนะฮะเพื่อไปตีนะฮะ จะสาธิตว่ามันจะขึ้นยังไงนะก็ เมื่อนั้นก็อยู่ประมาณพันแปดเกือบพันเก้านะก็ ไปดูกันเลยครับ ก็รหัสนี้นะผมก็ พร้อมแล้วนะตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณสี่วินะก็จะดูว่ามันจะเกิดที่ไหนนะทุกคน ไปกันเลยอ่ะเกิดที่เดิมเลยครับทุกคน อันนี้แบบเอ่อรหัสนี้ผมจะใช้เป็น ผลด็อกนะฮะก็แรงอยู่นะนี่ทุกคนทุกคนตีเลย ผมใช้โยรุนะฮะ เนี่ยก็ตีไปหมื่นกว่าแล้วอันนี้คือการันตียังไงก็ยังไงก็ได้อยู่แล้วครับ อย่างน้อยก็ถ้าอยากการันตีแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณสัก แสนหนึ่ง damage นะประมาณแสนหนึ่งแค่นั้นก็พอแล้ว แล้วก็จะมีคนอื่นมาช่วยตีนะเพราะว่ามันเป็นเอ่อทุกคนก็รอเหมือนกัน ก็ตีไปเลยครับตอนนี้ผมเวลอยู่หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหกแล้วทุกคนก็ สังเกตดูดีๆเลยนะว่าเวลผมจะขึ้นขนาดไหน ตีเรื่อยๆปุ๊บ เนี่ยนะผมก็นอนตีว่ายน้ำตีนะตอนนี้ damage ผมนี่แค่แมทเอ้ยแสนกว่านะฮะ ก็บินไปกันเลย บินไปตีเรื่อยๆนะเราไม่ต้องห่วงเพราะเราผมโดนฆ่าบ่อยจนไม่เหลือค่าหัวแล้ว ก็เนี่ยก็จะตายแล้วเพราะว่าคนตีเยอะ เนี่ยผมเมื่อกี้ผม damage แค่แสนกว่านี่ครับทุกคนดูเวลผม up โอ้โหเป็นไงแล้วทุกคน เวล up เร็วมากๆนะครับ ทุกคนสามารถใช้สูตรนี้ฟาร์มได้เรื่อยๆนะ ฟาร์มได้ยันตันเลยนะผม เพื่อนผมนะฮะ เขาทำอย่างเงี้ยเขาใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงตันเลย ก็ น่าจะทุกคนน่าจะทำได้เหมือนกันนะ ถ้าไม่ได้เดี๋ยวผมจะสอนคลิปใหม่นะ เอ่ออัดคลิปใหม่เป็นอีก สูตรหนึ่งนะครับผมว่า จะสามารถใช้ได้หรือเปล่า ก็ ไปดูกันเลยนะผมก็ มาดูกันว่าเวลผมจะอัพไปสุดที่เท่าไหร่นะครับ จาก หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก นะ ผมขอเร่งความเร็ว ไม่เร่งดีกว่า อ่ะ ผมปล่อยอย่างนี้เลย เดี๋ยวนะครับปึ๊บ เด้งขึ้นเรื่อยๆ ดึง ดึง พันเจ็ดกว่าแล้ว พันเจ็ดร้อย มาสุดที่หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหกนะผมก็ เพิ่มมาจากเดิมประมาณ แปดสิบนะ ใช่ เพิ่มมาแปดสิบเลเวลนะทุกคน ก็เยอะมาก ผมอัพตันเลย เฮิร์ตเนี่ย ก็ คลิปนี้ผมก็หวังว่าจะเป็น เอ่อ สอเอ่อ เป็นสูตรให้ทุกคนสามารถนำไปใช้ได้ หรือว่าไปปรับปรุงอะไรใช้ได้นะผมก็ คลิปนี้ผมก็ขอเอ่อ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับผมก็ผมตั้งใจทำคลิปนี้มาก ผมจะทำออกมาเรื่อยๆนะผมก็ หวังว่าจะมีคนดูเหมือนเดิมนะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะฮะ